สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ข้อ 12 นะครับทีนี้ข้อนี้เดี๋ยวเราจะลองมาใช้สูตรกันดูบ้าง หลักของเขาก็คือมีอยู่ว่า ทศนิยมทั้งหมด ทศนิยมทั้งหมดก็คือ625นะครับ ก็เขียนไป ลบด้วย ทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับ25เนี่ยซ้ำไม่เอามาลบ6ไม่ได้ซ้ำเขาให้ลบส่วนที่ ไม่ซ้ำก็คือ6นั่นเองเพราะว่า2ก็ซ้ำ5ก็ซ้ำนะครับมีจุดอยู่ข้างบน แล้วก็ส่วนด้วย9นะครับ9นี้จะมีจำนวนตัวเท่ากับตัวที่ซ้ำ มันซ้ำ2ตัวคือ2กับ5เพราะฉะนั้นก็จะมี9 2ตัว แล้วก็ให้เติมเลข0ตามจำนวนของตัวที่ไม่ซ้ำในที่นี้มี6ตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็ใส่0ตัวเดียว นะครับ ก็625ลบ6ก็ได้619แล้วก็ส่วนด้วย990ซึ่งก็ตรงกับตัวเลือกที่3จะลองใช้วิธีตรงแบบที่ทำไปในข้อที่11ก็ได้นะครับคำตอบก็ต้องเท่ากัน